พูดถึงเรื่องสองหน่อย เฮ้ยนี่หนูเพิ่งไปนี่กับพี่วีมา พี่วีทุกคนหนูไม่อยากให้พี่วีไปเลย คือหนูอะเพิ่งมาคุยกับพี่วีใช่ไหมล่ะทุกคนก็รู้ว่าแบบหนูแบบ เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ค่อยกล้าคุยกับรุ่นพี่ แล้วหนูอะเพิ่งมาคุยกับพี่วีประมาณ ตอนนั้นอะที่ ก็ไม่ได้นานขนาดนั้น แต่ว่าก็นานอยู่ มา2-3 เดือนที่แล้วหรอ ไม่รู้ว่าทุกคนตอนนั้นแหละที่หนูบอกทุกคนหนูไม่กลัวพี่วีแล้วนั่นแหละ คือตอนแรกกลัวพี่วีไง แต่พี่วีพอรู้จักแล้วเขาไม่เขาถึงเขาจะดูนิ่งๆ แต่เขาจริงๆไม่ใช่ จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมาก พี่วีคือแบบ แล้วคือเมื่อวานเหรอเมื่อวันซืน เมื่อวันซืนแหละ ใช่ หรือเมื่อวาน สักวันของเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนคือไปแบบว่าไปนั่งข้างล่างแล้วพี่วีก็อยู่ด้วยแล้วเสร็จแล้วพี่วีอ่ะก็ ดูพี่วีคือไม่อยากเศร้านะแต่ว่าพี่วีเต้นให้ดูทุกคน พี่วีเต้นวันใหม่ ไม่ใช่วันใหม่ฤดูใหม่ให้ดู พี่วีเต้นเวอร์ชันพี่วีแบบว่า ตอนแรกๆที่เข้ามาให้ดู น่ารัก แล้วพี่วีก็ร้องเพลงให้ฟัง พอกล้าก็ทะเลาะเลย ไม่ได้จะทะเลาะทุกคนก็แบบ ก็เจอหน้าแล้วไม่มีอะไรให้คุยก็ต้องแกล้งอ่ะโดนแกล้งปุ๊บอ่ะก็ทะเลาะแล้ว ใช่ทุกคนคือแบบแล้วพี่วีก็พูดว่าเนี่ย อย่าทะเลาะกับพี่เยอะเดี๋ยวพี่ไม่อยู่แล้วนะ พี่วี พี่วีห้ามทิ้งกันไป น้อยอะทุกคนข้างห้องหนูก็จะไม่มีใครอยู่แล้ว ทั้งคู่เลย Oh my god อือฮึ หยุด นะหยุดก่อน น่ารักจริงหรือเปล่าทำไมขำก็น่ารักยังเป็นโมเมนต์ที่น่ารักกับขำ นั่นแหละ ไม่เป็นไรถึงข้างห้องเราจะไม่อยู่แล้วแต่ อือฮึ จริงทุกคน ไม่ได้ดึงเศร้าไปเอง เพพอจบเนี่ยแหละโอเค